สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับ พราวเองแล้ววันนี้จะมา cast เกม werewolf กับเพื่อน เออเพื่อน
ไม่ต้องเอ่ยไม่ต้องเอ่ยชื่อเรา
เออไม่เอออยู่แล้วป้า
เข้าห้องที่ยี่สิบเอ็ด เข้าห้องที่ยี่สิบเอ็ดเร็วเร็ว
ห้องที่ยี่สิบเอ็ด
อืมเราเข้ารอแล้วนะ
เข้าดีมันเข้าไม่ได้ อืม
โอเคเปา
เนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดีเพื่อน เราเจ็ดแปด
เอ่ม
อ่ะส่งดอกไม้ให้
โอ้ยแป๊บหนึ่ง ตังค์ตั้งสามพันเอาไป
ตังตังแค่สามพัน ไม่ต่างอะไรจากเรามากหรอกเอาพาร์ทคิดว่ารอบนี้จะได้อะไรเอ่ย
อ่าเราว่าเราเราน่าจะได้ คน <laughs> civilian ธรรมดา อืมอันนี้มันเป็นเซิร์ฟคาร์บอยอ่ะ
แน่ใจนะว่าจะไม่ได้หมา
มันนี่
อย่าแกล้งกันนะยะ
จ้าถ้าใครได้หมาอย่าฆ่ากันเองนะกัน
ไม่ไม่รับปาก
มันมีการ์ดหมาอยู่สองอันอะ
อืมแต่เราไม่ใช้การ์ดหมาเราใช้การ์ดอีกการ์ดหนึ่ง
อะไรอะ
ไม่บอก
เราไม่ใช้อะไรทั้งนั้นอะ
แต่เราไม่ได้ใช้การ์ดหมาป่าเราบอกแค่เท่านี้แหละ
คนข้างบนคนข้างบนหัวเราชื่อออมมี่อะ <laughs> สังเกตปะ A A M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  Y นั่นน่ะ
อุ้ยเราเป็นหัวห้องอะคุณสตาร์ทเกมเลยนะ
เธอมีโอกาสจะได้ถูกฆ่าเยอะนะเพราะทุกคนจะหมั่นไส้แก
เรากดสตาร์ทแล้วนะ
นั่น
เหมือนไส้ หัวร้อนน่ากลัวมากกลัวเลยหมาป่า
<laughs> อ้าว ไงงั้นล่ะเพื่อน โจ๊กโจ๊กอย่าขังเขา
ทำไมหมาป่าโดนฆ่าเร็วจัง
เฮ้
ทำไมเพื่อนฆ่าห้องเดียวกัน
อ ถ้าเป็นอะไรอ่ะ อ้าว
ฮะ อยากรู้ไหมว่าเราได้บทอะไร
อยากรู้ที่เราตายแล้ว
เราได้เป็นคาร์บอยเองค่ะเราเป็นคนจัดการยิงเธอตอนแรกก็
แกยิงเราใช่ไหม
ฮะ
แกยิงเราใช่ไหม
ใช่ ตอนแรกมันคาร์บอยมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะคุณมันจะมีอันนึงมั้งที่ยิงไปแล้วจะเป็น lucky คือนะคนนั้นจะไม่ตายพอยิงคุณแต่แล้วลูกกระสุนมันดันออกไงมันไม่ได้ดัน lucky
แกนี่ฟลุก
เธอก็เลยโดน
ฟลุกชัด
อันนี้เราไม่ได้แกล้งอะเพื่อนมันโดนของแกเองแกมันโดนตัวเอง โอ้โห
ๆพวกแกชนะแล้วแหละ เพราะห้าก็เป็นหมา
ทำไม เย้ใครเริ่มโหวตคนแรก
ดูดิท่านผู้ชมโคตรโกงอ่ะ
สี่ผู้เลี้ยงด้วย
นั่นไงมันฆ่าไปแล้ว
ชนะเลย นี่คือข้อดีของหัวห้องหัวห้องไม่ทุกอย่าง
เฮ้ย
ก็ควรเปลี่ยนห้องไหม
เออ
อยากได้บทอยากเล่นบทอะไร
ไม่อยากไม่ เธออยากเล่นบทอะไรแล้วแต่เธอแล้วกัน
อยากเล่นแบบสายลับซอมบี้หรือว่าคาวบอยเหมือนเดิม
คาวบอยเหมือนเดิม
หรือว่าไฟ คาวบอยเหมือนเดิมหรอเราคิดว่าไฟน่าจะดี
เอาสายลับก็ได้นะ
สายลับเออได้ได้ได้
ไม่ค่อยได้เล่นอะไม่ค่อยได้เล่นแบบสายลับเลย
โอเค เดี๋ยวมันเปลี่ยนห้องแล้วเราเปลี่ยนเป็นสายลับเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ
ตอนนี้เขาได้ teleport ไปหัวห้องคนอื่นแล้วนะคะ อ่าเขาเปลี่ยนไปซอมบี้เราไม่ผิดนะ
ทำไมหัวห้องมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยอะ
อือฮึมันเปลี่ยนตลอด
อืม
ถ้าได้ยินเสียงรบกวนไม่ต้องสงสัยนะว่าอะไร
อ้าว
บท
I am a cowboy
จัวเลย แน่ใจลืมบอกอย่า คุณอย่าโกหกเลยพอพัด
เราเป็นคาวบอยจริงๆเรายิงเธอให้ดูก็ได้
เอ้า โอ้โหถ้ายิงเรานะแค้นแน่นอน
ล้อเล่นนะอย่าบ้า
เฮ้ยตาลีบัน
ยิงใครยิงใครดี
ตาลีบันโดนใครอ่ะอยากรู้อ่ะ อยากรู้ตาลีบันไปโดนใคร
อืม นกอีกแล้วยิงไม่โดน
สิบสองหมา
ท่านผู้ชมดูดินกตลอดเลย
สิบสองหมา
นั่นคุยกันตอนลืมคลิปเลยไหมล่ะ
อืม
สิบสองเป็นการ
สิบแปดมาเชื่อใจยังไหมอ่ะ
ใครจะไปเชื่อ
อืม
สิบแปดเขาก็บอกอยู่ว่ามันเป็นแมววูฟอะ เออเนาะ
อืม
วันนี้เหนื่อยเลย ฮะ
เราอาจจะวางสายปะ ตอนเล่นกลางเกมนะคะเพื่อนเพราะเดี๋ยวเราต้องออกไปด้านนอก
เห็นไหมใครบอกใครบอกว่าสิบสองมันกาดสิบแปดใช่ไหมไอเนี่ยแหละน่าสน
ไปแล้วนะ
น่า น่าสงสัยที่สุด
ไปแล้วนะ
จีแกสเตอร์ โอ้นางไปแล้วแหละ ฮ่า อ้าว ซอมบี้สองตัวรวดเลยเจ้า เอาไงล่ะทุกคนบอกสิบแปดแล้วนั่นกรรม สิบแปดขายเพื่อนทิ้งเลยดูดิ <laughs> กรรม เตรียมตัวตายซะเถอะแก ศูนย์ โดนเรียบร้อย <laughs> ชนะแล้วงอ <laughs> ก็คงอัดคลิปสั้นๆแค่นี้แหละ แต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ